อสทขอเสนอ ห้า ร้านเด็ดในตำนานเมืองคอน เริ่มกันที่ร้านแรกไทยโอชา ร้านข้าวหมกไก่ที่ไม่ว่าใครในนครศรีธรรมราชก็ต้องรู้จัก ข้าวหมกสีเหลืองทองสวย ไก่เนื้อนุ่ม ราดด้วยน้ำจิ้มเคียงกับอาจาด สั่งซุปเนื้อร้อนๆที่ต้มจนเปื่อยมาซดสักถ้วย และที่เด็ดผัดตับ ตับเนื้อผัดเครื่องแกง ทานคู่กับกะหล่ำปลีเป็นผักแนม กรุบกรอบอร่อยอย่างบอกไม่ถูก ร้านต่อไปไอศกรีมเด่นไทย ไอศกรีมเก่าแก่ด้านตรอกมอญอายุกว่า หกสิบห้า ปี ไอศครีมกะทิที่มีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งรสชาติหวานพอดีหอมนัวกะทิ มีท็อปปิ้งให้เลือก สี่ ชนิด คือลูกเกด ลูกชิด พุทราเชื่อม และที่เด็ดคือเม็ดบัว ความมันหนึบของเม็ดบัวจะช่วยเสริมรสสัมผัสให้ไอศครีมอร่อยยิ่งขึ้น จนเป็นที่มาของชื่อไอศครีมเม็ดบัว เอ็กขนมไข่ใส่เนย หรือที่ชาวนครรู้จักกันชื่อขนมไข่สหไทย ขนมไข่แป้งนุ่มไส้เนยฉ่ำๆ ทำกันใหม่ๆ บีบแป้งบีบไส้ แป๊บเดียวได้ทานร้อนๆ รสชาติอร่อยหอมฟุ้งจนคนผ่านไปผ่านมาต้องแวะชิม ขนมประดาเจ้าดังสามแยกโพธิ์เสด็จ หรือที่เรียกกันเล่นๆว่าโดนัทเมืองคอน ขนมโบราณที่มีต้นกำเนิดมาจากชาวไทยมุสลิมในภาคใต้ รูปร่างคล้ายโดนัท ทำจากแป้งข้าวเจ้าผสมกล้วยน้ำว้าบด ห่อด้วยไส้เครื่องแกงกุ้งมะพร้าวขูด รสชาติเผ็ดๆ เค็มๆ หวานๆ และร้านสุดท้ายป้าถึงตรอกฉาง ร้านอาหารตามสั่งไซส์บิ๊กเบิ้มราคาย่อมเยา ภายในร้านจะมีไม่กี่เมนู ทุกเมนูราคา ห้าสิบ บาท แต่รับรองว่าได้ปริมาณอาหารแบบจุกๆ แบ่งกินแบบสองมื้อได้สบายๆ ที่เด็ดอีกอย่างของร้านนี้นอกจากจะเป็นเมนูข้าวแล้ว ผัดซีอิ๊วก็อร่อยไม่แพ้กัน ใครมาเที่ยวคอนก็อยากให้มาลองชิมกันนะคะ